ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทางร้าน Richman Shop นะครับ ฝากมาแจ้งข่าวนะ เพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้โปรโมชั่นเติมครั้งแรกไปแล้วเนี่ย ตอนนี้สามารถเติมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กลับมาตามคำเรียกร้องเลยนะ เริ่มใหม่ตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ ใครที่เคยเติมโปรโมชั่นครั้งแรกไปแล้วเนี่ย สามารถเติมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ แอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียงเลข ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ โอนเงินแล้วรอ 3-5 นาที UC เข้าแล้วนะ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% เลยนะครับ โอเคครับ เรามาสุ่มของกันดีกว่านะ ลองมาดูกันนะครับว่ารอบนี้ผมจะเกลือหรือเปล่านะ คือยังไม่เคยสุ่มปืนออกก่อน 200 ครั้งเลยนะครับ M24 ฟาโรนี่มันอัพได้ด้วยนะครับ 200 ครั้งเนี่ยยังไงก็การันตีได้ปืนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเติมประมาณ 10,000 UC เนี่ยยังไงก็ได้ปืนนะ เพื่อนๆคนไหนที่งบน้อยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเติมทีเดียวนะ อาจจะเติมทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ค่อยๆหมุนไปนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยปืนออกก่อนที่จะครบ 200 ครั้งก็มีนะ ใครที่อยากจะเติมทีละน้อยๆนะครับ อยากจะรู้ว่าควรจะเติมกี่บาทดีเนี่ย ให้ทางแอดมินของร้าน Richman Shop ช่วยคำนวณให้ได้นะครับ ชุดมาแล้วนะครับ ถามว่าอยากได้ไหมก็โอเคนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ชุดกรงเล็บยมทูตแหมชื่อน่ากลัวจังเลย ไปต่อเลยครับ อ๋อลืมไปนะครับ ในวงล้อเนี้ยถ้าเกิดว่าได้วัตถุดิบมาอัพปืนเนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ คือตอนนี้ปืนที่มีแจ้งเตือนน่ะเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญญาอัพนะ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยไปกดไลค์เพจ Richman Shop เยอะๆนะ เผื่อว่าทางเจ้าของเพจเนี่ยเขาจะใจดีนะครับ ส่ง UC มาให้ผมอัพปืนนะ ได้ชุดมาอีกแล้วนะครับ ชุดนี้ดูน่าจะสวยอยู่นะ มีแววว่าปืนผมจะออกที่ 200 ครั้งพอดีนะครับ ตอนนี้นาเกลือเปิดแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสั่งซื้อสั่งจองก็ได้เลยนะ อ๋อแล้วก็ตอนนี้นะครับ ทาง PUBG นะจัดกิจกรรมตามล่าไอเทมถาวรนะครับ เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะ สัปดาห์สีม่วงชุดสวยมากเลยนะครับ ใครที่เห็นแล้วอยากได้เนี่ยอย่าลืมนะ ชวนเพื่อนมาช่วยกันทำภารกิจกันนะครับ นี่คือยังไง จะให้ออกที่ 200 เลยใช่ไหม ไม่คิดจะให้ออกก่อนเลยหรือไง จบแล้วครับ 200 ครั้งนะ การันตีปืนออก เราควรจะดีใจหรือเสียใจดีครับ ชุดนี้ก็เท่ดีนะครับ แต่ว่าใส่กับหัวหมาแล้วมันแปลกๆอ่ะ ตลกอ่ะ ชื่อชุดนี้อย่างเท่เลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นนักรบหมาดุมากกว่านะ ผมว่าเราถอดหมวกดีกว่านะครับ นี่ไง โอ้โห ดูดีกว่ากันเยอะเลย ลองใส่ผมซาร่าสีแดงดีกว่านะครับ โอ้โห สวยเลยอะ แบบนี้ดีกว่านะครับ ดูดีกว่ากันเยอะเลย ลองใส่ชุดสีแดงชุดหนึ่งนะครับ ชุดสีแดงผมว่าสวยนะ เข้ากับผมเลย มีคอมเมนต์ถามนะครับว่าเติมเงินซื้อปืนซื้อชุดใน PUBG เนี่ย มันไม่มีผลอะไรเลยจะเติมไปเพื่ออะไร จริงๆมันมีผลนะครับ มีผลทางด้านสายตานะ เล่นไม่เก่งก็ชุดเด่นไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เรามาลองดูกันนะครับว่าวิธีการยิงสไนเปอร์แบบ quick scope เนี่ย เราต้องทำยังไงนะ
The blue team. Nice! The blue. Dead! Enemy dead!
You're about to win.
The
Blue team.
Time! Enemy dead! Kill! Clear! Enemy clear! No mercy! Target down! Killing spree for the target!
Great. You're up.
Kill! Cover!
เป็นไงครับ พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหม วิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับ ปรับวิธีการยิงปืนสไนเปอร์นะ ให้เป็นปล่อยแล้วยิงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องกดขึ้น scope 1ครั้ง แล้วก็กดที่ปุ่มยิง1ครั้งนะครับ เราถึงจะยิงได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นปล่อยแล้วยิงเนี่ย เรากดค้างที่ปุ่มยิงไว้นะครับ scope มันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะ จากนั้นเมื่อเราปล่อยมือเนี่ย มันก็จะยิงออกไปทันทีเลยนะครับ คือถ้าเราฝึกจนคล่องแล้วนะครับ มันจะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงสไนเปอร์ได้นะ ยังไงเพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะครับ จังหวะนี้ผมใช้ไจโรอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ใช้นิ้วช่วยลากเลยนะ ก็คือใช้วิธีการเอียงหน้าจอนะครับ ดูนะครับ กดค้างแล้วปล่อย เหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ก็กดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับ กดค้างไว้นิดนึง ปล่อยทันที จังหวะนี้ผมใช้นิ้วช่วยลากด้วยนะครับ เห็นไหม กดค้าง เดิน โยกไจโร แล้วก็ปล่อยนะครับ กดค้าง โยกไจโร เห็นไหมครับ คือนอกจากเราขยับไจโรแล้วนะครับ เรายังใช้วิธีการเดินโยกซ้ายโยกขวานะ เพื่อลากเป้าให้ตรงกับศัตรูนะครับ จังหวะนี้ผมโยกไจโรอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับ เรามาลองเล่นในโหมดฝึกสไนเปอร์กันดูบ้างนะ มีเสียงเท้าข้างหลังแล้วครับ นั่นไง คือถึงแม้ว่าเราจะเลือกเป็นแบบปล่อยแล้วยิงนะครับ เราก็ยังจะสามารถที่จะใช้กดขึ้น scope 1ครั้ง แล้วก็กดยิง1ครั้งได้นะ เฮ้ย โอเค ข้างหน้าเราครับ โอ้โห กระโดดล่อเป้ามากเลยนะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ยังอีก อย่างผิวเลยอะ จับทางไม่ถูกเลยนะครับ เรียบร้อย บนเขาครับ โอเค ตายเลย เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว บนเนินครับ เจอละ นิดเดียว โดนขาครับ เฮ้ย ทางขวา โห ซ้ายก็ลุม โอเค เรียบร้อย เหลือคนเดียวแล้วครับ ปั๊มยาให้เต็มหลอดก่อนนะครับ เฮ้ย เขาลงมาแล้ว ต้องเข้าวงแล้วนะครับ นิดเดียว เรียบร้อย ตอนนี้ PUBG Mobile จับมือกับ KFC นะครับ เพียงแค่สั่งซื้อชุด The Box นะครับ ราคา 149 บาท พอเราชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับส่งเข้ามาให้ เราก็นำโค้ดนั้นไปกรอกในเว็บของ PUBG Mobile นะครับ จากนั้นก็รอลุ้นเลยนะครับว่าเราจะได้รับของรางวัลเป็นไอเทมฟรีถาวรแบบไหนนะ